คลิกจุดที่หนึ่ง คลิกจุดที่สอง คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิม คลิกจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จากนั้นใช้คำสั่ง Radius กำหนดค่า เท่ากับ อาร์ เจ็ดสิบ คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิม อาร์ สามสิบ คลิกขวา ทำซ้ำคำสั่งเดิม คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิม คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิมอีกครั้ง คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิม คลิกขวาทำซ้ำคำสั่งเดิม เราก็จะได้ Dimension เท่ากับชิ้นงานที่เราได้สร้างไว้ นะครับ จากนั้น นะครับ เราก็จะสร้าง หรือว่าเขียน ขนาดต่างๆที่โปรแกรมกำหนดให้ แต่ปัญหานี้จะเกิดขึ้นถ้าผู้ใช้ใช้โปรแกรม AutoCAD ในเวอร์ชันเก่า ซึ่งจะมีความยากในการเขียนคำสั่งต่างๆนะครับ แบบฝึกหัดนี้เราจะใช้คำสั่ง Copy คลิกขวา คลิกซ้าย เราก็จะได้ชิ้นส่วนต่างๆ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ของ AutoCAD การพิมพ์ตัวเลขต่อท้ายไม่ใช่เรื่องยาก สมมุติว่าเราต้องการพิมพ์ตัวเลขต่อท้ายของคำสั่งต่างๆที่เราได้เขียน เราก็เลื่อนเมาส์เข้ามาดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นเราก็สามารถพิมพ์ตัวเลขต่อท้ายนี้เข้าไปได้เลย แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าหรือเป็นเวอร์ชันที่ต่ำกว่า ก็อาจจะมีความยุ่งยากในการ ทำ นะครับ ซึ่ง ผู้เรียนเองก็สามารถที่จะ ฝึก การสร้างตัวเลขนี้ได้ หรือว่าการเขียนคำสั่งเพิ่มเติมได้ นะครับ แบบฝึกหัดนี้เราก็จะ ทดสอบสร้าง Universal Gel Universal Joint ออกมานะครับ ซึ่งจะเน้นให้ผู้เรียนได้ใช้ทักษะต่างๆที่ได้ฝึกจากแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะสร้างตัวหนังสือจากแบบฝึกหัดที่หนึ่ง เราใช้คำสั่ง draw text multiline text แล้วก็พิมพ์ค่า universal joint เข้าไปนะครับ แต่ก่อนอื่นเราสามารถตรวจสอบนะครับว่า universal joint ที่มีการเขียนขึ้นมามีขนาดเท่าไหร่ ในที่นี้แสดงให้เห็นว่าเป็นค่าเท่ากับ ยี่สิบ นะครับ เราก็สามารถเขียนความสูงของ text เท่ากับ ยี่สิบ ได้นะครับ แต่ในที่นี้เราจะใช้คำสั่ง copy เป็นอันเสร็จสิ้นแบบฝึกหัดที่สองนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราสามารถตรวจสอบชิ้นงานของเรา เพื่อจะตรวจสอบว่าสเกลในการเขียนถูกต้องไหมนะครับ เราจะเปิด From Template ที่เราได้สร้างไว้นะครับ คลิกไปยัง Template ที่เราได้ใส่ไว้ในโปรแกรม แล้วก็ Open ออกมานะครับ ในที่นี้เราจะเลือก ไอ เอส โอ เอ สี่ เอ็ม เอ็ม นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในนะครับ ขยายชิ้นงานออกมานะครับ จากนั้นคลิกข้างนอกนะครับ ทดลองใส่ขนาด ในที่นี้เราจะทดลองใส่ขนาดที่มีขนาดการเขียนนะครับ หนึ่งต่อสิบ ปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็น หนึ่งต่อแปด นะครับ หนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อห้า จะเห็นว่ามีขนาดใหญ่เกินไปนะครับ เราจะใส่ที่ หนึ่งต่อแปด นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Escape ออกไปนะครับ กลับไปยังหน้าโมเดล ใช้คำสั่ง move move ชิ้นส่วนฝั่งซ้ายมือสุด ให้ขยับไปเล็กน้อย กลับไปยังหน้า ไอ เอส โอ เอ สี่ เอ็ม นะครับ แล้วเราก็ปรับแต่งค่าต่างๆนะครับ ตามที่ผู้เรียนได้เรียนมาแล้วก็ปรับแต่งตัวหนังสือต่างๆ ตามที่บริษัทได้กำหนดให้ ไม่ว่าจะเป็นคนตรวจแบบ ผู้อนุมัติ ผู้เขียนแบบ หมายเลขรวมถึงสเกลในการตั้ง ซึ่งในที่นี้สเกลที่เราใช้ก็คือ หนึ่งต่อแปด ซึ่งก็สามารถตรวจสอบได้จากสเกลที่เราสร้างขึ้นมา เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถส่งแบบ Drawing ตัวนี้ไปที่เครื่องปริ้นได้ ไปที่คำสั่ง Printer เลือกปรินเตอร์ที่อยู่ในระบบ แล้วก็ใส่ชื่อปรินเตอร์เข้าไป จากนั้นเปลี่ยนคำสั่ง Windows มาเป็น Layout ตรวจสอบทุกครั้งโดย Apply to Layout แล้วก็ Preview งาน จากนั้นเราก็จะ Exit ออกไป ดูที่ Option More หรือว่า More Option สามารถเปลี่ยนเป็น ACAD Monochrome ปรับแต่งต่างๆ จากสีให้เป็นขาวดำได้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ปิดคำสั่งออกไป จากนั้นก็กด Print ตรวจสอบดูชิ้นงานนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแบบฝึกหัดที่ สอง ที่เราได้ทดลองเขียนก็คือชิ้นส่วนของเครื่องกล Universal Joint นะครับ ถ้าผู้เรียนท่านใดสงสัยหรือว่ามีคำถามที่ติดค้างสามารถที่จะ แอดข้อมูลเข้ามายังอีเมล address ที่ให้ไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบวิดีโอการสอนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ